ท้าวจตุโลกบาล คือเทวดาทั้งสี่องค์ผู้เป็นใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพชั้นสูง มีหน้าที่ดูแลปกครองทั้งสี่ทิศของเขาสิเนรุ ซึ่งถือว่าภูเขานี้คือศูนย์กลางของจักรวาล รวมทั้งโลกมนุษย์ด้วยค่ะ ชั้นจตุมหาราชิกา มีที่ตั้งอยู่บริเวณเขาสิเนรุทั้งหมด ในทั้งสี่ทิศจะมีเทพนครเมืองใหญ่ประจำอยู่ทุกทิศ ภายในนครแต่ละทิศคือเขตที่อยู่ของท้าวจตุโลกบาล ได้แก่ 1. ท้าวธตรฐ เป็นเทพปกครองประจำอยู่ทิศตะวันออก ชื่อที่เรียกและรูปร่างการแต่งกายของท้าวธตรฐนั้นจะแตกต่างกันออกไปตามแต่พื้นที่ค่ะ ท่านเป็นเทพบุตรผู้มีรูปร่างหน้าตางดงาม ในมือจะถือเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย เป็นเทพบุตรที่มีฤทธิ์มาก มีบุญบารมีมาก มีรัศมีที่เจิดจรัสผ่องใส มีวิมานและมีทิพย์สมบัติมากมาย ทรงโปรดปรานการฟ้อนรำขับร้อง เหล่าเทวดาที่มาอุบัติเป็นบุตรของท่านนั้นมีอยู่มากมาย แต่ละองค์ล้วนมีฤทธิ์ มีกำลังมาก มีอานุภาพมาก มียศและมีรัศมีมากเช่นกันค่ะ ท้าวธตรฐท่านมีหน้าที่ดูแลปกครองพื้นที่ทางทิศตะวันออกทั้งหมดของเขาสิเนรุ แล้วยังเป็นผู้ดูแลปกครองเหล่าคนธรรพ์และเหล่าวิทยาธรของชั้นจตุมหาราชิกานี้ทั้งหมด ในทางคติจีนนั้นท้าวธตรฐยังมีหน้าที่คุ้มครองแผ่นดินที่นับถือพุทธอีกด้วยค่ะ เป็นผู้ปกป้องพระธรรมและมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมากค่ะ มีเทพนครตั้งอยู่เป็นศูนย์กลาง เป็นเทพนครเมืองใหญ่ มีปราสาททองที่ประดับไปด้วยแก้วหลากสี ตั้งเรียงรายอยู่มากมาย เป็นวิมานของเหล่าชาวสวรรค์ จะมีความวิจิตรงดงามและความใหญ่โตแตกต่างกันไป ตามกำลังบุญของเจ้าของวิมานค่ะ ในทิศที่อยู่ของท้าวธตรฐ ทิศนี้เป็นที่ตั้งของบุพวิเทหทวีป ดินแดนนี้ลักษณะของแม่น้ำ สายน้ำ มหาสมุทร ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว พื้นดินและธรรมชาติแวดล้อมส่วนใหญ่จะมีสีเงินค่ะ 2. ท้าววิรุฬหก เป็นเทพปกครองประจำอยู่ทางทิศใต้ ชื่อที่เรียกและลักษณะรูปร่างของท่านนั้นแตกต่างกันออกไปตามแต่พื้นที่เช่นกันค่ะ ท่านจะเป็นเทพบุตรรูปงาม มีอาวุธลักษณะเป็นหอกหรือดาบ ท้าววิรุฬหก ท่านเป็นเทพบุตรที่มีบุญบารมีมาก มีฤทธานุภาพมาก มีรัศมีที่เจิดจรัสมาก มีทิพย์สมบัติมาก ทรงโปรดปรานการฟ้อนรำขับร้อง เหล่าเทวดาที่มาอุบัติเป็นบุตรของท่านนั้นล้วนมีอยู่มาก แต่ละองค์มีฤทธิ์มาก มีพละกำลังมาก มีอานุภาพมาก มียศและมีรัศมีมากเช่นกัน ท้าววิรุฬหกมีหน้าที่ดูแลปกครองพื้นที่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุทั้งหมด และยังเป็นผู้ดูแลปกครองเหล่ากุมภัณฑ์ทั้งหมดของชั้นสวรรค์ ในบางคติเชื่อว่าท่านนั้นยังเป็นผู้ปกครองเหล่าพญาครุฑทั้งหมดอีกด้วยค่ะ ท่านเป็นเทพบุตรผู้ทรงธรรม เป็นเทพผู้รับหน้าที่ส่งเสริม เป็นผู้พิทักษ์ปกป้องธรรม ตั้งแต่เริ่มพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบันค่ะ มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมาก เป็นผู้ปกป้องคัมภีร์ที่มีหลักธรรมคำสอนของศาสดา มีเทพนครเมืองใหญ่ตั้งเป็นศูนย์กลาง วิมานแต่ละหลังจะประดับไปด้วยแก้วหลากสี ส่องแสงระยิบระยับ มีกำแพงทองล้อมรอบวิมานแต่ละหลังไว้ มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่แตกต่างกันไปตามกำลังบุญของเจ้าของวิมานค่ะ ในทิศที่อยู่ของท้าววิรุฬหกนั้นยังเป็นที่ตั้งของชมพูทวีป ดินแดนนี้แม่น้ำมหาสมุทรจะมีสีเขียวมรกต พื้นดินและสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่จะมีลักษณะสีเขียวมรกตค่ะ 3. ท้าววิรูปักษ์เป็นเทพปกครองประจำทิศตะวันตก ท้าววิรูปักษ์เป็นเทพบุตรที่มีรูปร่างงดงาม มีชื่อและลักษณะแตกต่างกันตามแต่พื้นที่ ท่านจะมีธนูเป็นอาวุธ ในทางคติจีนจะมีมังกรตัวสีแดงพันอยู่ที่แขนค่ะ เป็นเทพบุตรที่มีฤทธิ์มาก มีบารมีมาก มีรัศมีที่เจิดจรัส มีวิมานและทิพย์สมบัติมาก ทรงโปรดปรานการฟ้อนรำขับร้อง เทวดาที่มาอุบัติเป็นบุตรของท่านนั้นมีอยู่มาก แต่ละองค์ล้วนมีฤทธิ์ มีพละกำลัง มีอานุภาพมาก มียศ และมีรัศมีมากเช่นกันค่ะ ท้าววิรูปักษ์มีหน้าที่ดูแลปกครองพื้นที่ทางทิศตะวันตกทั้งหมดของเขาสิเนรุ และยังเป็นผู้ดูแลปกครองเหล่าพญานาคทั้งหมดอีกด้วยค่ะ ในบางคติระบุว่าท่านนั้นเคยเป็นพญานาคมาก่อน เมื่อจุติจากภพนาคมีกำลังบุญมาก จึงมาอุบัติเป็นเทพบุตรชั้นสูงของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานี้ และได้รับตำแหน่งเป็นจตุโลกบาลค่ะ ท้าววิรูปักษ์ได้ประวารณาตนรับใช้พระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่มีคุณธรรม มีเมตตา มีความเลื่อมใสในคำสอนของพระโคดมพุทธเจ้ามาก เป็นหนึ่งในเทพผู้พิบาลธรรม ตั้งแต่ครั้นพระพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันค่ะ มีเทพนครเมืองใหญ่ตั้งเป็นศูนย์กลาง มีวิมานที่ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม วิมานแต่ละหลังมีความแตกต่างกันไป ทั้งในเรื่องของขนาด ความสวยงาม รวมทั้งทิพย์สมบัติและบริวารที่มีก็จะแตกต่างกันตามกำลังบุญของเจ้าของวิมานค่ะ ในทิศที่อยู่ของท้าววิรูปักษ์นี้ ยังเป็นที่ตั้งของอปรโคยานทวีป ดินแดนนี้แหล่งน้ำและมหาสมุทรจะมีลักษณะใสเหมือนแก้ว พื้นดินและธรรมชาติแวดล้อมส่วนใหญ่จะใสดั่งแก้วผลึกค่ะ
4. ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพปกครองประจำทิศเหนือ ท่านนั้นจะมีอยู่หลายชื่อ และมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปตามแต่ละคติในพื้นที่ค่ะ
ทางฝั่งของไทยที่เคยได้ยินชื่อ เช่น ท้าวกุเวร จะมีลักษณะเป็นชายพุงพลุ้ย ท้าวเวสสุวรรณรูปร่างเป็นบุรุษ แต่เป็นยักษ์ถือกระบอง พระไภศพเป็นเทพบุตร มือขวาถือกระบอง มือซ้ายยกเสมออก แสดงมือห้ามปราม หมายถึงห้ามมิให้เทวดาทำผิด เพราะท่านนั้นเป็นผู้รักษาความเรียบร้อยและความยุติธรรมบนสวรรค์ค่ะ ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงอดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณท่านนี้เอาไว้ด้วยค่ะ เมื่อเนิ่นนานมาแล้วในยุคก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ท้าวมหาราชผู้นี้เกิดเป็นพราหมณ์ที่ชื่อกุเวร ได้สร้างโรงหีบอ้อย ประกอบเครื่องยนต์7เครื่อง กุเวรพราหมณ์ผู้นี้ได้แบ่งผลกำไรที่เกิดจากโรงเครื่องยนต์แห่งหนึ่งให้แก่เหล่ามหาชน กุเวรพราหมณ์มีความเลื่อมใสในบุญที่ทำนั้น ท่านให้ทานมาตลอดเป็นเวลา 20,000 ปี เมื่อถึงแก่กรรมจึงไปอุบัติเป็นเทพบุตรชื่อกุเวรในชั้นจตุมหาราชิกาค่ะ และได้ครองราชธานีชื่อวิสานะ ตั้งแต่นั้นจึงเรียกว่าเวสสวรรณค่ะ ท้าวเวสสุวรรณท่านจะมีอาวุธประจำกายคือคทาวุธหรือกระบองค่ะ ท่านเป็นเทพที่มีวิมานและมีทิพย์สมบัติมากมาย เป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาก มีรัศมีมาก มีฤทธานุภาพมาก ชอบการฟ้อนรำขับร้อง เหล่าเทวดาที่มาอุบัติเป็นบุตรของท่านนั้นมีอยู่มาก แต่ละองค์ล้วนมีฤทธิ์ มีกำลัง มีอานุภาพมาก มียศและมีรัศมีมากเช่นกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณมีหน้าที่ดูแลปกครองพื้นที่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุทั้งหมด และยังเป็นผู้ดูแลปกครองเหล่ายักษ์ทั้งหมดด้วยค่ะ ท่านเป็นหนึ่งในเทพที่ปกป้องพระพุทธศาสนา คอยดูแลสอดส่องความเรียบร้อย ป้องกันไม่ให้เหล่าอมนุษย์และพวกยักษ์ที่มีนิสัยดุร้ายมาเบียดเบียนภูมิมนุษย์ โดยเฉพาะเหล่าพุทธบริษัทที่มีความประพฤติดีประพฤติชอบตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงมีคติความเชื่อที่ว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นสามารถป้องกันภูตผีปีศาจร้ายหรือป้องกันมนต์ดำได้นั่นเองค่ะ
ในทิศที่อยู่ของท้าวเวสสุวรรณนั้นยังเป็นที่ตั้งของอุตรกุรุทวีป ดินแดนของทวีปนี้ลักษณะของแม่น้ำ แหล่งน้ำ หรือมหาสมุทรจะมีสีเหลือง พื้นดินและสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่จะเป็นสีทองค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณท่านจะเป็นเทพที่ขึ้นชื่อว่ามีสมบัติมาก และมีนครเทพอยู่หลายแห่งประจำอยู่หลายที่ในทิศของท่าน
ถ้าเปรียบเมืองมนุษย์ก็เปรียบเสมือนมหาเศรษฐีที่มีคฤหาสน์อยู่มากมายหลายหลังเลยค่ะ ในบางตำนานเล่าว่าท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านมีขุมทรัพย์มากมาย จึงสั่งให้คุยหกยักษ์ผู้เป็นบริวารนั้นเฝ้าสมบัติเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนวิมานแต่ละหลังในเทพนครของเหล่าเทวดานั้นจะประดับตกแต่งไปด้วยแก้วและอัญมณี มีความวิจิตรการตา มีความหลากหลาย มีขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้าง ขึ้นอยู่กับกำลังบุญของเจ้าของวิมานเช่นกันค่ะ หน้าที่ของเทพจตุโลกบาล นอกจากจะปกครองบริวารทั้ง 4 ทิศแล้ว ยังมีหน้าที่ดูแลประตูสวรรค์มิให้เหล่าอสูรออกมาจากข้างในเขาสิเนรุได้ค่ะ มีหน้าที่รับผิดชอบเฝ้าระวังอสูรออกมาก่อกวนภูมิสวรรค์รวมทั้งโลกมนุษย์ด้วยค่ะ นอกจากนี้ในพระไตรปิฎกยังบันทึกอีกว่าเหล่าสี่จตุมหาราชนั้นท่านมีหน้าที่เก็บรวบรวมบันทึกรายชื่อมนุษย์ผู้กระทำดี โดยระบุว่าเหล่าท้าวจตุมหาราชทั้งสี่พร้อมด้วยเทวดาบริวารจะลงมาตรวจโลกมนุษย์ ตรวจดูมนุษย์ผู้กระทำดี เป็นมนุษย์ที่เกื้อกูลมารดาบิดา เกื้อกูลเหล่าสมณพราหมณ์ มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ประพฤติกรรมดี มีการทำบุญทำทาน โดยในดิถีที่ 8 ของปักษ์ เหล่าเทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจตุมหาราชทั้งสี่จะมาเที่ยวตรวจดูในหมู่โลกมนุษย์ และในดิถีที่ 14 ของปักษ์ เหล่าพวกโอรสของท้าวจตุมหาราชทั้งสี่จะมาเที่ยวตรวจดูในหมู่โลกมนุษย์ และในวันอุโบสถที่ 15 ค่ำ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่จะมาเที่ยวตรวจดูในหมู่โลกมนุษย์ด้วยตัวเอง บันทึกรายชื่อผู้ทำกรรมดีว่ามีมากหรือมีน้อยเพียงใด หลังจากนั้นจะรวบรวมเข้าสู่สุธรรมาสภาณชั้นดาวดึงส์ซึ่งมีพระอินทร์เป็นองค์ประธาน หากครั้งใดพบว่ารายชื่อผู้ทำบุญมีน้อยกว่าทำบาป แสดงว่าจะมีผู้ไปอบายภูมิมากกว่ามาเกิดเป็นเทพยดา แต่ครั้งใดหากพบว่ารายชื่อผู้ทำบุญมีมากกว่าผู้ทำบาป เหล่าเทพยดาจะดีใจและอนุโมทนาบุญ เพราะจะมีผู้มาเกิดเป็นเทพยดามากกว่าไปเกิดในอบายภูมิค่ะ และนี่ก็คือภาระหน้าที่หลักๆของเหล่าสี่จตุโลกบาลค่ะ ผู้ดูแลรักษาทั้ง 3 โลกค่ะ EP หน้าพบกับเหล่าบริวารทั้งหลายของท่าน และบุพกรรมที่ทำให้มีโอกาสไปเกิดเป็นบริวารของท้าวทั้ง 4 นี้ ทางช่องจะรวบรวมและเรียบเรียงมานำเสนอให้ฟังพร้อมกับคติธรรมดีๆค่ะ แล้วพบกันจ้า